เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยทำเลดี พื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่2ไร่เลย เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะลงทุนในอนาคตก็เหมาะครับทำรีสอร์ทซื้อเก็บเก็งกำไรเหมาะเลยทีเดียวตั้งอยู่ห่างจากถนนบายพาสแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากมาย ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น 10 กิโล เข้าออกสะดวกนะครับ เข้าง่ายออกง่าย บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัว ไม่แออัด ไม่วุ่นวาย ใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ไม่ไกลแหล่งความเจริญ ไม่ไกลแหล่งความสะดวกครับ เป็นสไตล์รีสอร์ทเลย อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ทำบ้านไร่บ้านสวน ทำรีสอร์ทลานกางเต็นท์ก็เหมาะครับ เดินทางสะดวก ใกล้เมือง ใกล้ตัวเมืองครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้ห่างจากมหาลัยขอนแก่น 10 กิโล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ แล้วก็มีพิกัด GPS ให้ด้วยครับ พิกัดอยู่ใต้คลิป ครับถ้าหาไม่เจอก็กดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ